ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชม ถือว่ามื้อนี้กับทีมงานเฮาก็ มาสมทบกับทีมงาน สวรรค์โฟวินเพิ่นนะ เพิ่นมาหาเลาะปิกนิกนะหรือว่าปิกนิกมาหานอนป่า แต่ว่าว่าสิเข้าไปนอนอยู่แคมป์ห้วย แคมป์แกงห้วยหินขันนี่พัดมัน บ่มีวันพักเช้าพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็สิได้ถอยกลับอีกวันนี้ วันนี้จักเพิ่นสิไปต่อทั้งเรื่องนะวันนี้นะยังได้ทางร่วมกันนะร่วมกันมาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะติดตามแล้วก็รอลุ้นมันเบียพี่น้อง ทีมงานไอซื่อ เยี่ยม
โอ้สุดยอดเลย ซ้ำรถไทยล่ะ
ว่ารถไทยเลย
เออ
โอ้
คันสุดท้ายพี่น้อง
วิทย์สองขั้นสามขั้น
กำลังลงมา
อันนี้คันใหญ่เลยนี่
แห้งบ่ คันนี้คันใหญ่นี่
โย่
ยกสูงพอ
ทีมงานสวรรค์โฟโฟวิน ครับ ถอยทั้ง เยอะไปเลย
พอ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  พอแล้วพอ
เกาไม้หันละไปเลย <laughs> สุดยอดเลย
ขนาดแห้ง โอ้แห้ง
วิทสี่คัน นี่ตอนนี้ก็ทางทีมงานเนาะก็ถือว่าบินหอมขึ้นมา ขึ้นวิทย์เรียบร้อยสี่คันพี่น้องวันนี้นะ ทีมงาน โฟวินสอนในเขตโฟวินเนาะ วันนี้กำลังปรึกษาหารือกันไปหาจุดนอนวันใหม่นะเพราะว่าสินอนแกงนี่ผัดมัน น้ำลาดแกงมาแล้วพี่น้องไง อ่ะวันนี้ก็หาจุดใหม่กำลังเคลื่อนที่ต่อวันนี้ อ่ะติดตามต่อไปพี่น้อง
ว่าไปต่อกับบ่ได้แล้วมันทำได้ แต่กล่าวว่าอยากไปนอนป่านะแต่ว่ามันป่ามันมันบ่
เนี่ยเคลื่อนที่วันนี้ลุยต่ออีกทีมงานลุย สายลุย ทีมงานสวรรค์โฟวิน เพิ่นมาลุยตมนะ นี่ตอนนี้ก็ถือว่าทางทีมงาน สวรรค์สวรรค์โฟวินเฮาก็ ถือว่าสิถ้ามีก็ว่าจะไปนอนอยู่แคมป์ห้วยนะพี่น้อง แต่ว่ามัน มันบ่มีบ่อนพักเช้ามันเป็นดงหมดแหละก็เลยย้ายเข้ามา บ่อนเก่าจุดเก่า
บนพักคู่
บ้านพักคู่ เดี๋ยวทีมงานเฮาก็โอ้กำลังพอดีแต่งอยู่โคกินอยู่เลยนะ
อืมกระลุกกระล่นอยู่นี่นะ
<laughs> โอ้โหนาดอนเฮ็ดเพิ่นนาดอนนี่ไผ
โอ้มี เห็ดเมนูพิเศษ
มาพิเศษบ่ตอนนี้นะโอ้เพิ่นสิก้อยก้อยงูสิงเนาะ
อืม ปล่อยงูสิง
เอองูสิงเขาภาษาบ้านค่อยว่าเอ็นโคก <laughs> เออโซนบาวาดเป็นโคกบ่ตัวนะเฮ้ย
ชิ้นหมู
โอ้ปิ้งสิ้นหมูหรือว่าย่างสิ้นหมูนะ
บ่มีเวียกอะนะฮะ
<laughs> โอ้บ่ธรรมดานะถือว่าทีมงานสวรรค์โฟวิวเฮามาแวะมาเช้าก็
ที่แล้วก็น้อง
พอได้กินข้าวสามัคคีนะอาหารแลงมื้อนี้นะหลายอย่างเมนูกะ
แมวมันรู้มาห่างมันทื่อเลย
โอ้ นุ่งเสื้อกาบแล้วนะเฮ้ยผู้โคย่างนี่กะ
โอ้
โอ้ถ้าบ่ธรรมดานะ
เซอร์เซอร์เปะหมด
คือเลย
คือบ่
เออคืออะไรคืออะไรพอพอเปิดหายขายได้แล้ว
นี่คือพอคั่วแล้วอ่ะ
<laughs> คือพอโคแล้ว
อืม
เนาะ
นี่ย่างอีกแล้วนี่
เฮ้ยปัน
เอ้ยย่างสิ้นหมู
เฮ้ยปัน
มีตำมะฮุ่งนะเว้ยนะมัน
เออใส่กูกินได้แล้ว
ตัวนี้สุกเลยย่างเอาอันนี้เอา
เดี๋ยวอยู่หม้อก็
เอาเอาไปย่างต่อ
อบอบไก่บ่ตัวนี้นะ
เออ อบไก่
นี่หลายเมนูเลยพี่น้องตัวนี้ก็คืออบอบไก่ตัวนี้นะเอาเสียแต่มันไม่มีฝาหม้อปิดนะ แล้วก็เปิดไว้นี่เลย พอนัก ส่วนทีมงานเฮาส่วนทีมงานโฟร์วิวเฮาก็ยังไปหาอาบน้ำช่วงนี้นะ ยังแต่แผนกพ่อโคนะ
กินถาเพิ่น
ให้กินท่าทีมงานโฟร์วิวเพิ่นไปอาบน้ำ เอ้ยตำหุ่งนี่บ่เฮ้ย
เออ
โอ้ตำหุ่งอีกแล้วนี่
เจ้าละคนคือเลย
ในนั้นบ่เอ้า
แม่นนะ
ยำให้เฮาเนาะ
อืม
เนาะบีบมะนาวฮอดเนาะคักแล้วเนาะ
อืม เอาย่างสุกแล้วมา ก่อยคักได้
เออ ซีนมันก็สิโน่แล้วมั้ย
โอ้เอาตั้งมาน้ำเจ้าของดีกว่า
เออ
น้ำก็บ่อาบเลยทำอาบ
ปกติก็บ่เคยอาบน้ำอยู่แล้วแม่นบ่
ขึ้นภูไม่อาบน้ำได้
ไปป่าว่าว่าบ่สิอาบน้ำเนาะ
ปวดตรงห้ามเอามาเติมเด้ ปวดตรงห้ามเนาะหมูอาบคนแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็ว่าได้โอ้ย
เอาลูกเชื่อแดงนั่นเสลายไปอาบน้ำไปป่ามันที่ขึ้นก็ยาก แต่คนห้ามมาแล้วได้
เอาเพชรแต่บ่พอดีเนาะ
โอ้จอดลงเลย
โยมันลงบาทเดียว
แฮมนะ
อืม เอาขัวมา
หมอเนาะ
อืม
ของเขาเจ้าบอก
แม่นล่ะ เพิ่นมาครบเลยเครื่องเพิ่นครบเลย
มาดินนี่ห้องเฮ็ดนี่มาดินน้ำแคะเขามาหลายนี่
โอ้ซอยหอมคักเนาะ
อืม
มีดเฮาจอดจอดเลย
รถ เขามาฮอดแล้ว
เสือหอมเสือก้อยก้อยเอี้ยนก้อยงู
เออ
งูสิงนะ
เออเออมาเด้อ
นาดอนมาได้มานำทางเลยมันนี่หมานเลยออกแต่บ้านเลยก็หมานแล้วนะ
สูตรพิเศษกินแล้วจะสิติดใจ
มาเดี๋ยวนี้ละมาเข้าห้องเขา
อ่าสูตรพิเศษอีกได้หมดเลยนะ
อืม
กินแล้วติดใจนาดอนมา
ต้มตัวครับจริงเลยเด้อ
จะนาก้อยให้กินนี่นะกว่าพอ
<laughs>
บ่ได้ก้อยได้เทื่อเดียวได้แล้วเลยได้
ว้าบ่มีสูตรที่สองอีก
บ่ได้ข้อยก็บ่ได้มั่นใจ
ขอสูตรที่สองอีกเป็นยังบ่
อืม
ยามันมีแค่พอ
สูตรที่สองบ่คือเก่าโลดได้
<laughs> แซ่บ
แซ่บแต่เทื่อเดียวได้
แซ่บคือเก่าคนเฮ็ดแซ่บเลย
เอาเพิดขีดแล้วโบนะเจอเจอไปโน่
<laughs> พองเอาอะ
เจอ
ไหนมันได้แต่ว่า มันบ่มีแนวทางของเจ้าของคันที่บอก
แจ่วตำบักหุ่ง เผ็ดหายังดี
มันมีแนวทางของเจ้าของแต่มันบ่ใช้เงินซ้ำซากกว่านี้
แจ่วเขาก็ก้อยแล้วแล้วบัดนี้
ไปอวนเนาะ
โอเค
บ่จบเนาะ ไปอวนแล้ว
กินก่อนนะ
โอ๊บนี่
เออมะขามนี่ก็ตารสนะเนาะ
อันนี้แซ่บแซ่บเจ้าขายได้ คอยเป็นคนบอกสูตร
รถนี่เก่งเอาอีกแล้ว
คนเก่งกับรถเก่ง
คนก็เก่งก็ได้นะคนขับ
เจ้าบ่เห็นอยู่ในป่า
เออ ตำมะฮุ่งนะพี่น้องมาเลย ว่าอันเสริมเฮาตำมะฮุ่งเนี่ยบ่ได้คาดนะ แต่รอบต้องมีตำมะฮุ่งนำ อาหารหลัก
นั่งใช้ก็ได้แล้ว เชื่อเขาเลยเชื่อ วัน
มาแล้ว
อ่ะบัดนี้เพิ่น
มันได้หรอวะโอ้
ตำก็ถือว่า
มันลืมมันได้หรอวะ
ใกล้จะเป็นที่หัวเลยจะได้ชิมเบิ่งได้บัดนี้
เดี๋ยวเอาให้เพิ่นเด้
มื้อน่ะ
ตอนนี้ก็
โอเคมันนะ
อาหารการกินเฮาก็
ไอ้ไอ้เพราะว่าเขาเขาเขาตูดให้มันห่างไปกันหน่อยหนึ่งมันมันมันใส่หลายคน
เรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วมันเสิร์ฟแล้วพี่น้อง
จับขาเด้อจับขา
มีหลายเมนูขนาดไหมตำมะฮุ่งเด้
จับขาจับขา
เออปิ้งหมูแล้วก็อบเป็ดอบไก่เด้
เออให้มันห่างกันหน่อยหนึ่งจับแขนมันบริกินเลยได้ มัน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 สิได้หลายคน
โอ้กินข้าวสามัคคีแซ่บๆได้นะ
มามาเข้ามาเข้ามาบัดนี้
มามา
มาเลยเหรอ
มามาพี่น้องกินข้าวน้ำเดียวกินข้าวแรงน้ำเดียวข้าวสามัคคีแซ่บๆนะ
มามา
บอดตายก็เป็นหยังคือไฟ